ก็สรุปแล้วแม่ก็ก็ฝากหนูโมทนาบุญกับหนูนั่นแหละจ้ะ ว่าการเอาชนะ ธรรมชาติการเอาชนะ ออกจากโลกสมมติการที่จะให้จิตวิมุตติหลุดพ้นน่ะ มันยาก มหายาก มันเรียกว่าไม่ใช่เอาชีวิตเข้าแลกอย่างเดียวมันพลิกใจเลยอ่ะ มันพลิกพลิก หน้ามือเป็นหลังมือเลยมันมันกลับเลยไม่เหลือเศษของธรรมชาติเลยนะคะ มันยากขนาดนั้น ยากไม่ยากก็มันท่านไม่ไม่บอกหรอกว่าเหมือนเขาโคอ่ะผู้ที่ผู้ที่จะเอาได้หลุดได้เท่าเขาโคคือท่านอุปมาอุปไมยมันน้อยมากน้อยมากท่านก็เลยเรียกว่าเท่าเขาโคนี่ค่ะแล้วแล้วผู้ที่ทำไม่ได้ทำเหมือนกันแต่ทำไม่ได้เท่าขนโคเนี่ยค่ะ เนี่ยแล้วทำไม่ได้มันมันก็มีหลายระดับนี่ล่ะหลายระดับถึงได้มาเท่านี้ได้มาเท่านี้เท่านี้แต่ถ้ายังจะได้เลยเนี่ยมันมันมันน้อยมากท่านก็เลยเปรียบเทียบนะจ๊ะเพราะนั้น อ่ามันเอา ตั้งใจสู้สู้ต่อนะเพราะว่าอืมมันทำได้อยู่จ้ะ เพราะว่ามันมีกำลังแล้ว แล้วก็ มันมีฐานแล้วแล้วมันก็มี ศรัทธาสูงสุดแล้วแล้วมันมีต้นทุนแล้วแล้ว มันมีศัตรูแทบจะไม่มีแล้วอย่างเงี้ยมีแต่เหลือศัตรูละเอียดละเอียดคว่ำคว่ำเจ้าวัฏจักรให้ได้คือใครรู้ไหมเจ้าวัฏจักร เจ้าวัฏจักรใครรู้ไหม
ยากจะจาก
อืมคว่ำมันให้ได้ใครรู้ไหม
ธรรมชาตินี้เลยไม่ใช่มาจาก
อ่ะโอเคใช้ได้ จ้ะคว่ำมันให้ได้ธรรมชาตินี้ จ้ะไอ้โลกสมมตินี้ที่มันอยู่ในใจเรานี่แหละเจ้าวัฏจักรคือคืออวิชชานั่นแหละจ้ะคือคือขันธ์ห้านั่นแหละจ้ะ นี่แหละเจ้าวัฏจักรคืออวิชชาจ้ะ คือขันธ์ห้านั่นแหละค่ะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นคือขันธ์จิตนั่นแหละ สังขารจิตนั่นแหละจ้ะ เรียกว่ากษัตริย์แห่งวัฏจักรเลยล่ะค่ะ มันเรียกมันเรียกมันได้หลายอย่างเลยค่ะ กษัตริย์แห่งวัฏจักร แล้วก็อ่าเจ้าแห่งวัฏจักรแล้วก็ ตัว ตัวตัวธรรมชาติ ตัว เจ้าของธรรมชาติ ก็ไอ้กำเนิดเกิดจาก อะไรอะ ต้นกำเนิด ต้นกำเนิดเชื้อสายของธรรมชาติ ก็คือใจ เนี่ย คือใจนี่แหละค่ะเจ้าวัฏจักรนี่แหละ ที่ว่าใหญ่ที่สุดคือใจ แก้ใจให้จากธรรมชาติให้อยู่เหนือธรรมให้ออกจากธรรมชาติให้ได้ใจเราก็ยังเป็นใจเราเหมือนเดิมใจ แต่ว่ามันพลิกแล้วค่ะ มันถูก มันถูกกลับลำแล้ว มันถูกชำระแล้ว มันถูกล้างแล้ว มันถูก เอ่อ แก้ไขแล้ว แม้แต่เท่าเม็ดหินเม็ดทรายก็ไม่เหลือนะลูก จ้ะ ไม่มีเหลือ อาการไม่มีเหลือนี่รู้ได้ยังไงมัน รู้ได้เป็นปัจจตัง ไม่มีใครเขามารู้กับเราหรอกค่ะ เพราะว่าท่านหนึ่งจะบอกเปรียบเทียบให้ฟังว่าเหมือนเรา อิ่มแล้วก็ว่าว่าอิ่มแล้ว คนอื่นคนอื่นก็ก็เขาก็ไม่รู้ว่าอิ่ม เพราะเราเป็นคนอิ่ม นะ เพราะฉะนั้น กลับลำได้กลับลำไม่ได้ เรารู้ตัวของเราจ้ะ เอ่อ เพราะว่าหาหาทุกข์ไม่มีค่ะ แล้วก็ไอ้สิ่งที่ไม่รู้ในโลกสมมุตินี้ ไม่รู้ไม่มีอีกเหมือนกันค่ะ ซอกไหนมุมไหนของสามแดนโลกธาตุไม่ต้องไปค่ะ ยังเป็นมนุษย์อยู่นี่แหละค่ะ แค่ขอให้เหตุนั้นเกิด เอาเหตุนั้นมาบอก เอาเหตุนั้นมาพูด แล้วเขาแล้วเขาจะเอาจิตเข้าไปหาเหตุนั้นเอง จ้ะ จิตเขาจะไปอยู่ที่เหตุนั้นเอง แล้วเขาจะไปเคลียร์ เขาไม่ต้องไปอะค่ะ จิตไปค่ะ แต่นี่ไงก็ที่ที่เรียกว่า เอ่อ ธรรมทั้งหลาย เอ่อ มาแต่เหตุ พระอัตตชิบอกกับพระสารีบุตรตอนที่ยังไม่เป็นพระสารีบุตร ธรรมทั้งหลายมาแต่เหตุ จ้ะ พระองค์ทรงตัดเหตุที่มาเหล่านั้น เมื่อเหตุจบลง ธรรมก็จบ นะ เพราะฉะนั้น เหตุเกิดคือธรรมชาติหมดเลย แล้วเอาธรรมเข้าไป เอาเอาสติปัญญาเข้าไปตีเหตุเหล่านั้นให้หมดเลย เพราะฉะนั้น เหตุอะไรมาก็แล้วแต่ในสามแดนโลกธาตุ ท่านจะเปิด เพราะจิตเขาเปิด เพราะจิตเขาไปมาหมดแล้ว จิตเขาท่องเที่ยวมาหมดแล้ว จิตเขาเห็นมาหมดแล้ว ไม่มีตรงไหนที่จิตไม่ได้ไปเห็นเลยค่ะ ขันธ์สังขารจิตมนุษย์นี่แหละค่ะ มันอัศจรรย์ มัน มัน มันกว้างขนาดนั้นเลยค่ะ มันครอบ มันครอบโลกอะ เออ เดี๋ยวก่อน มัน มัน เออ มัน ไม่ ไม่ใช่ครอบโลกไว้พูดผิด มันเป็นเจ้าของโลกอะ มันอยู่ทั่วโลกอะ โลกใบนี้เป็นของของมันอะ สามแดนโลกธาตุเป็นของของของมันหมดแหละ อ่า เป็นของของเขาหมดเลยอะ เป็น เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของไหม เขาธรรมชาติเป็นเจ้าของสามแดนโลกธาตุ เพราะนั้นซอกไหนมุมไหนเขาไม่รู้ไม่ได้ เพราะนั้นมีเหตุ เหตุเกิดขึ้นที่ไหน พูดมาเลย เดี๋ยวกู กูไป กูไปเดี๋ยวเดียว กูไปต่อหน้าต่อตามึงนี่แหละ กูกำลังคุยกับมึงนี่แหละ ปัจจุบันนี่แหละ อ่า เอ่อ ถึงแม้พระศาสนาเกิดแล้ว สองพัน กว่าปี ก็ไม่ ก็ไม่เกี่ยว โลกเขามีมานานแล้วก็ไม่เกี่ยว พระพุทธเจ้ามาแล้วเกี่ยวก็ไม่เกี่ยว แต่กูเกี่ยวตอนที่มึงกำลังมีปัญหา มึงมีปัญหามาจากไหน จากนรกเหรอ จากอบายภูมิทั้งสี่เหรอ จากเปรตเหรอ จากอสุรกายเหรอ จากตอนภพภูมิเสวยสุขในแดนสวรรค์เหรอ เนี่ย นี่มึงมีอย่างนี้มึงบอกมาเลย เนี่ย แล้วมึงมีปัญหาเกี่ยวกับว่ากำลังเป็นมนุษย์นี่เหรอ มีปัญหากับอดีตเหรอ อนาคตเหรอ หรือ หรือ หรือปัจจุบัน ปัจจุบันชาติเหรอ ขอให้มึงบอกมาเลยอย่างนี้จ้ะ ก็เหมือนหนูเล่านิมิตหนูเมื่อกี้ละจ้ะ แล้วเดี๋ยวย้อนได้อะ ย้อนเข้าไปหา ไปหาที่นั่นได้ เพราะว่าเขาไม่มีเวลาไงจิตเขาไม่มีเวลาจิตไม่จำกัดกาลไงจิตไม่มีอายุจิตไม่มีวัยจิตไม่มีเพศ พลังจิตตัวนี้สุดยอดเลย เพราะฉะนั้นแก้พลังจิตตัวนี้ให้ได้แก้จากธรรมชาติถอดถอนธรรมชาติออกให้เขาได้ฆ่าเชื้อธรรมชาติออกให้เขาให้ได้ฆ่าก็คือถอนนั่นแหละใครเป็นคนถอนสติปัญญามาชี้แจงแสดงเหตุให้ใจฟังใจถอน ใจถอนมันก็ไหลไปล้างจิตใจถอนมันก็ไหลไปล้างจิตค่ะ จ้ะใจถอนไหลไปล้างจิตใจถอนลงไปล้างจิตท่านถึงบอกชำระจิตชำระจิตชำระจิตให้ผ่องใส แล้วจนถึงขนาดบริสุทธิ์แน่ เพราะฉะนั้นเออมัน กลับแม่ต้องบอกฝากด้วยนะลูกนะแม่ก็ อย่างนี้แหละที่ว่านี่แหละ เริ่มมันมีอาการบ่งบอกด้วยธรรมชาติ อืมก็ฝากพระศาสนา ในสังขารหนูมันต้องอยู่ได้อีกนานช่วยมนุษย์ได้อีกอย่างก็ ถวายงานพุทธเจ้า ก็คือทำงาน ช่วยตัวเองเสร็จแล้วก็แบ่งปันนั่นแหละถวายงานพระพุทธเจ้านั่นแหละเป็นผู้ที่มีเมตตาสูงสุด เมตตาเพื่อนร่วมโลกเมตตาเพื่อนเพื่อนมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายมองมนุษย์ทั้งโลกเป็นเพื่อนเกิดแก่ตายมองมนุษย์ทั้งโลกไม่มีคนอื่นเลยมีแต่เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายที่มันมองคนอื่นที่มันมองมึงกูพวกกูพวกมึงกลุ่มกูกลุ่มมึง คนของมึงคนของกูกูตัวกูตัวมึงพวกกูตระกูลกู นั่นมันนั่นมันธรรมชาติลูก ในธรรมในสายตาในพระในธรรมในพระจิตในในขันสังขารจิตในพระบารมีที่พระเจ้ามามาสอนให้มนุษย์ ล้างจิตกับจิตกับใจ เอาใจ ออกจากธรรมชาติให้ได้นี่มันจะมองมนุษย์ด้วยกันแบบอีกแบบหนึ่งค่ะไม่นั้นถือว่าไม่ถึงได้ว่าไม่มีใครผิด ไม่มีใครผิดในโลกใบนี้จ้ะ พระองค์ไม่เคยตำหนิใครเลยพระองค์คนจะฆ่าท่านท่านก็ไม่โกรธเนี่ยอืมเนี่ยไหม นายธนูสิบนาย อะไรพระเทวทัตไปหามาไปหาคนที่ชำนาญธนูอ่ะที่จะยิงท่านทีเดียวสิบหกดอกเนี่ยไปหามาสิบหกคนเนี่ยมายิงท่านน่ะท่านออกบิณฑบาตอ่ะเอาสมือแม่นๆเลยอ่ะไปขอพระเจ้าอาชาติศัตรูไปขอมาจะยิงอ่ะจะเอาให้ตายอ่ะเนี่ยเห็นไหม นายพรานที่เป็นยิงที่เตรียมจะยิงพระองค์ด้วยธนูที่แม่นที่สุดที่เก่งที่สุด ยืนเหงื่อแตกอ่ะยิงไม่ออกอ่ะยิงไม่ได้ค่ะเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเมตตาไม่ผิดท่านเอามาอบรมสบายนะก็ไม่มีพระเทวทัตทำท่านนั้นก็สบายไม่มีไม่มีไม่มี พระจิตที่จะที่จะลงโทษหรือที่จะ หรือจะเอาเรื่องเอาราวแม่เท่าเม็ดหินเม็ดทรายไม่มีค่ะนี่เราเราเราเป็นลูกศิษย์เราเป็นพุทธบริษัทสี่เราเราต้องฟอกจิตให้ถึงขนาดนั้นละค่ะแต่เพียงแต่เราเป็นสาวกเราเป็นพุทธบริษัทสี่ที่เดินตามพระองค์แต่ว่าพวกเราจะไม่แต่ของพระองค์นี้ครอบโลกจ้ะครอบโลกแล้วก็ทศพลญาณสิบประการ ที่สิบชาติใหญ่ๆค่ะสิบชาติใหญ่ๆที่พระองค์บำเพ็ญสิเอ่อแต่ละชาติละชาติเนี่ยนั่นแหละค่ะทศทศพลญาณนั่นแหละค่ะที่ยังรู้ไกลที่สุดอดีต กี่ล้านกี่ล้านชาติรู้ได้หมดอนาคตที่ท่านที่พระพุทธเจ้าจะมาอีกกี่กี่กี่องค์ท่านก็ยังได้หมดนี่แหละทศพลญาณสิบประการนี่แหละพระจิตอันนี้สาวกเป็นไปไม่ได้นะอืมสาวกเป็นแค่พุทธบริษัทเป็นแค่รู้โลกรู้แจ้งโลกรู้ในโลกรู้นอกโลก ถ้าถ้าหลุดนี่นี่จ้ะรู้อดีตไกลแค่ไหนก็รู้ได้เข้าใจได้ สถานการณ์นั้นๆมันอะไรเกิดอะไร ก็ก็เข้าใจว่ามันคืออะไรไม่งั้นจะรู้ว่าไม่งั้นจะพูดหรือว่าเอ่อ ธรรมทั้งหลายเกิดมาแต่เหตุ ทรงตัดธรรมแห่งเหตุที่มาเหล่านั้นนะคะเมื่อเหตุจบก็จบนะก็ไม่งั้นจะไม่มีอย่างนี้เพราะฉะนั้น จิตที่ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ธรรมชาติแล้วเนี่ยจะจะไม่โทษศัตรูเลยจะไม่ เกลียดมนุษย์ด้วยกันเลยจะไม่มีความรังเกียจไม่มีความ อะไรนะที่จิตไม่ดีไม่งามจิตที่ที่ ที่จะลงโทษอ่ะไม่เรียกไม่เป็นภาษาของโลกเนี่ยเออ เขาท่านรู้ความจริงอ่ะว่ามันมันมันเป็นเพราะว่าจิตมันธรรมชาติว่าจิตมันไม่ได้มันไม่ได้กลับลำมันยังเป็นธรรมชาติอยู่มันก็เป็นแบบนั้นนะสิเออวันนี้ถ้าจิตกลับธรรมชาติแล้วมันก็เป็นอีกแบบนึงเพราะนั้นเราต้องกลับจิตออกจากธรรมชาติให้ได้ เรามันก็จะเป็นเมตตาไปหมดเลย มองเพื่อนร่วมโลกเป็นเป็นอะไรเป็นญาติไปหมดท่านถึงบอกให้มองคนให้มีค่าของความเป็นคนเสมอกัน ไปนะท่านถึงบอกว่าให้มองทุกคนเป็นพี่น้องกันไม่อย่ามองว่าเป็นคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยทำนองเนี้ยค่ะเออแม่ก็อธิบาย ภาษาพวกนี้ลำบากหน่อยเพราะว่ามันมันเป็นการจำมันเป็นข้อคู่มือจำมาบอกถ้าสังขารความจำมันจะ จำไม่ค่อยมันจะไม่ได้สมบูรณ์หรอกนะลูกหลานนะ จ้ะก็ก็เหมือนแบบพระองค์นี่แหละจ้ะเออเอาอย่างนี้ก็ได้ที่ว่าพลิกพลิกแล้วนะพลิกที่ที่พระองค์พลิกจากธรรมชาติแล้วนะธรรมดาพระองค์ก็เป็นอ่าสักสักยะ กษัตริย์นะนะอืมอะไรก็เรียกว่า กษัตริย์ไหมไม่ก็ลืมจำไม่ได้แล้ว สักยวงศ์ <laughs> เออสักยวงศ์นะ สักยวงศ์น่ะนะแสดงว่าท่านก็เป็นยังเป็นลูกเป็นธรรมชาติอยู่จ้ะที่ยังไม่ตรัสรู้นะคะ จนกระทั่งวันตรัสรู้นะคะตรัสรู้ปั๊บท่านก็เป็น พุทธวงศ์ค่ะ จ้ะทีนี้เป็นพุทธวงศ์แล้วจ้ะ แปลว่า ท่านเป็นออกไปจาก มนุษย์แล้วออกจากถึงจะสักยวงศ์ใหญ่ขนาดไหนมาจากหน่อเนื้อเชื้อสายกษัตริย์ขนาดไหนก็เป็นพุทธวงศ์ไปแล้วค่ะ เป็นเป็นคำพุทธวงศ์ของท่านก็แปลว่าไอ้นั่นน่ะเป็นเป็นเรื่องของทำเอ่อสูงสุดสูงสุดของ ของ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 โลกอ่ะเพราะว่าท่านเป็นเอ่อเอ่อ เป็นเป็นพระพุทธเจ้าอ่ะ <laughs> เป็นพระเจ้าถัดถัดมา เออก็เลยเรียกพุทธวงศ์จ้ะ อืม เข้าเข้าใจไหมนั่นแหละนั่นแหละเปลี่ยนของท่านเปลี่ยนแบบนั้นแต่พวกเรานี่เปลี่ยนแบบนึงเปลี่ยนจากจิตธรรมชาติเป็นปิดจิตอยู่เหนือธรรมชาติแต่ของพระองค์นี่เปลี่ยนจากสักยวงศ์มาเป็นพุทธวงศ์เนี่ยแต่เราก็เป็นสาวก พุทธวงศ์ก็ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตรงนี้จะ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 ถ้าจะพูดภาษาของพระพุทธเจ้านะจ๊ะก็ก็มันเป็นภาษาจำเนาะแม่ก็จำพูดพูดอาจจะเรียกไม่เต็มสมบูรณ์ก็ลูกหลานไปค้นประวัติเอา ถ้าไม่ตรัสรู้ก็ยังมีเชื้อยังเป็นของธรรมชาติเหลืออยู่นะจ๊ะนี่ทีนี้เกี้ยงเลยก็พุทธวงศ์แบบนี้ค่ะเกี้ยงจ้ะ อืม อะไรอีกเนาะอ๋อพวกเราก็ อ๋อ ก็ ทำจิต ได้ ถ้ามันยังมีเชื้ออยู่เราก็รู้เอ่อ หมดเราก็รู้อย่างเงี้ยค่ะเอ่อถ้าถ้ามันหมด ไม่อะไรที่จะไม่รู้ในสามแดนโลกธาตุเนี่ยเป็นไปไม่ได้ค่ะ เข้าใจได้หมดแต่เพียงอาจจะอาจจะมาพูดตามพระไตรปิฎกไม่ได้ เรามาอธิบายให้เนียบๆมีมีพระไตรปิฎกยืนยันก็พูดไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่รู้เนี่ยมันเป็นความจริงเป็นความจริง จนจนในพระไตรปิฎกจดไม่ไหวเพราะนั้นถ้าใครเอาพระไตรปิฎกมา ก็ก็ ยอมแพ้อยู่ค่ะยอมยกธงขาวอยู่ค่ะก็ไม่เถียงพวกที่ท่านมีพระไตรปิฎกเออนี่มันมันเป็นเรื่องของพระพระพระไตรปิฎกในดีไหม <laughs> บอกว่า จิตมันเป็นของมันอ่ะมันมันพูดของมันอ่ะมันเรียกมันอย่างเงี้ยอืมมันมันเรียกตามพระไตรปิฎกไม่ได้อ่ะเพราะพระไตรปิฎกมันมันจดบันทึกสังคายนาก็เป็นโจทย์เป็นตำเป็นการบ้านเป็นเป็นอะไรอ่ะ อ่าเป็นการบ้านเป็นโจทย์เนาะเป็นตำราเนาะพอมันมัน การการการศึกษามันต้องจำอ่ะเออมันมันอาศัยสัญญามันไม่ได้มันไม่ได้อาศัยปัญญามันไม่ได้อาศัยปัญญาแล้วเข้าใจแล้วไป ไหลเข้าไปหาจิตอ่ะเพราะนั้นมันยังอยู่ที่ตกเพราะนั้นตำราโจทย์การบ้านพระไตรปิฎก เป็นเป็นสัญญาค่ะ เพราะนั้นมันก็เลยพูดให้ลูกหลานฟังไม่ได้ละเอียดอาจจะไม่มีภาษาพระไตรปิฎกปนลูกหลานไม่เชื่อไม่ไว้ใจก็ไม่ได้ว่าอะไรเออแต่รู้แต่ว่า จิตถ้าหลุดแล้วอืมเออ มันจะเป็น มันจะเป็นของมันเอง มันจะไม่มีพิษมีภัยกับใคร ไม่ บาทนึงก็ไม่เอาค่ะจ้ะบาทนึงก็ไม่สร้างค่ะไม่สร้างค่ะไม่สร้างวัตถุสิ่งของค่ะ ไม่ ยังไงถึงว่าถ้าเปิดเปิดสำนักเปิดอะไรก็ ไม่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 ค่ะเอามาเอาเป็นกองกลางก็ไม่เอาค่ะเอาเป็นกองทุนก็ไม่เอาค่ะเอาไม่ไม่ซื้อข้าวซื้ออาหารเลี้ยงเลี้ยงพวกเองที่พวกเองมาเรียนนะคะไม่เอาค่ะเออถึงว่าถึงจะยืนยันว่าถ้าใครมาห่อข้าวห่อปลามาเองเด้อมาอยู่สองวันสามวันก็ห่อมาเองเด้ออย่างเงี้ยเพราะอะไรไม่เป็นบาปเป็นกรรมไม่ไม่ไม่ต้องมารับใช้กันไงเพราะต่างคนต่างเป็นนักปฏิบัติด้วยกันนะเออคุณก็ปฏิบัติฉันก็ปฏิบัติแล้วเท่านั้นสำนักเราก็เป็นผู้ให้ธรรมะเราจะมาให้ท่านมาตั้งหน้าตั้งตา เลี้ยงพวกที่มาเรียนแต่พวกที่มาเอาธรรมะมันไม่ได้เราเราจะไม่ทำจ้ะแม่ถึงจะยืนยันว่าใครจะมาปฏิบัติใครจะมาศึกษาธรรมก็ให้เขามาวันหนึ่งสองวันก็ห่อข้าวมาวันสองวันแล้ววะเอออย่างนี้นะอืมแล้วก็จะบริจาคเป็นกองทุนกองทุนก็ไม่เอาเอาที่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 จำเป็นจะเป็นยัดเยียดยัดเยียดแล้วยัดอีกที่มันจำเป็นจำเป็นเออก็ก็พอได้อยู่เออเออเออเขาเขาเขาอะไรอะ ก็บอกแล้วปฏิเสธสามครั้งถ้าเขายังให้อยู่แล้วสิ่งนั้นเราจำเป็นต้องใช้อยู่ได้ก็ขอให้อานิสงส์ให้บุญกับบังเกิดกับเขามหาศาลให้ผลนี้จงให้เขาเป็นเศรษฐีธรรม